สวัสดีครับมาวันนี้พามาชมนะครับ พระคงนะครับในพระคงลำพูน ตรงนี้เนื้อจัดนะครับละเอียดนะครับเนื้อละเอียดยิบนะครับผ่านการใช้มา สมบุกสมบันนะครับนะพระองค์นี้ เนียนเนียนละเอียดนะครับนะผิว นะครับ ผ่านการจับนะต้องมามาเยอะนะครับ ผลงาน handmade นะครับ handmade เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ เนื้อละเอียดดูความเก่าความยุบความย่นของดินนะครับ หลายร้อยปี นะครับนานหลายร้อยปี ก็คงลดหล่นเดียวกับนะพระรอดนะครับนะพระรอดลำพูน นะพระคงลำพูนพระเปิมลำพูนนะครับพระเลี่ยง นะครับนะ นะถ้าลักษณะนี้ก็ ก็หลายเงินอยู่นะครับนะก็หลายเงิน ผิวเนื้อลักษณะการทำนะครับ นะเนื้อดินจะละเอียดนะครับ นะดินผ่านการร่อนอย่างดี นะครับไม่ค่อยมีเม็ด กวดเม็ดอะไรมากนักนะครับ แต่ด้านหลังก็นะตามสภาพนะ นะผ่านการจับการ อันนั้นมาพอสมควรนะครับ ดูนะครับที่ร่องนะรอยยุบรอยย่นนะ รอยลายนิ้วมือนะครับลายนิ้วมือใหญ่ในยุคก่อนสมัยก่อน นะครับ ก็ถือว่าเนื้อจัดได้นะครับเนื้อจัดองค์หนึ่ง นะวันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะเอาพระคงลำพูนมาฝากนะครับ ก็ขอเพื่อนๆฝากช่วยแชร์นะครับนะฝาก กดถูกใจนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมิน ได้นำพระนะครับนะ นำพระนะ กุต่างๆนะครับนะกุต่างๆหรือพระเหรียญต่างๆนะมาให้ เพื่อนๆนะได้รับชมในพิจารณาร่วมกันได้ศึกษาร่วมกัน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ